ท่านผู้ชมฮะทีมงานของเราเนี่ยนะฮะให้ดูภาพแล้วก็คลิปของเด็กคนหนึ่งน่ารักมากๆหลายๆคนเนี่ยชอบสุดๆเลยให้ทีมงานเนี่ยไปตามหามาว่าเด็กที่เห็นในรูปเนี่ยเป็นลูกเต้าเหล่าใครเป็นลูกชายเช็คไปเช็คมาเป็นลูกชายของนางแบบชื่อดังครับคุณซินดี้สิรินยามีภาพความน่ารักมาการันตีไปชมกันเลยฮะ
Where is that?
หูเห็นภาพแล้วหมั่นเขี้ยวแม่อยากหยิกแก้มอยากหอมแก้มมากๆเลยฮะอ้าวอย่าไปเสียเวลาเลยไปพบกับน้องสุดน่ารักกับคุณแม่ของเขาเลยขอต้อนรับคุณซินดี้แล้วก็น้องเอเดนฮะ
โอ้
โอ้โห
สวัสดีครับ น่ารักจังเลยดูสิ โอ้โห เชิญเชิญ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่สูงมาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หน้าเหมือนพ่อหรือหน้าเหมือนแม่มากกว่ากันเนี่ย
คนนี้เหมือนซินดี้ค่ะเอเดน
ฮัลโหล เอเดน
ฮัลโหลเขาพูดครับตอนนี้เขาพูดไทยหรือพูดอังกฤษครับตอนนี้
ก็พูดทั้งสองภาษาค่ะ บ้านเราจะสองภาษา
ฮัลโหล
สวัสดีครับ เอเดนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตา ด้วยอ่ะ
บาย
24ต้องบอก24 ชั่วโมงที่ผ่านมาทีมงานเราบ้าคลั่งน้องเอเดนมาก
ครับ
ถึงขั้นที่ต้องติดต่อให้คุณแม่มาร่วมรายการกับเราในเช้าวันนี้เลยนะครับ กระแสของน้องนี่เยอะมากใช่ไหมในโลกออนไลน์คนเพื่อนๆพูดถึงไหม
ก็จริงๆแล้วคงอยู่ใน Instagram ซินดี้ก็จะมีเพื่อนๆ มีคนมาติดตามน้องแล้วแบบว่ามี
ว้าย
บางคนแบบถึงกับ วันนี้ไม่เห็นมีโพสต์รูปน้องเลย ขอหน่อยขอวิดีโอหน่อยอยาก
เออเขาก็รอดูกันเนาะ
แหม
แบบได้ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เล่นกล้องเลยเล่นกล้อง
มีตัวคนด้วยอ่ะ
ดูล่าเริงมากเลยซินดี้นะ
มากอ่ะ
เอเดนเอเดน
เจ๊
เอเดน look at the
เปรี้ยวก่อนเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวทำยังไงครับ
ทำได้ด้วยเหรอ
เปรี้ยวทำยังไงเอเดนเปรี้ยวทำยังไง
คือในอินสตาแกรมเนี่ยเอเดนทำหน้าเปรี้ยว
เปรี้ยวทำยังไงเปรี้ยว
ไหน เปรี้ยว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 
เปรี้ยวยังไงครับ
มีลูกสองคนเลยอ่ะเดี๋ยวถามคุณแม่ก่อนดีกว่าว่ามีลูกสองคนแล้วทำไมถึงแบบยังดูแลตัวเองได้
ค่ะ
perfect มากเลยอะคะ
โอ้ยขอบคุณ
อ่า
ทำยังไงอะคะ
ค่ะ ก็ อยากให้กลับมาเหมือนเดิมอะค่ะ
อือหือ
ก็ออกกำลังกายดูแลเรื่องอาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะแต่ออกกำลังกายดีที่สุดก็คือวิ่งตามคนนี้แหละค่ะ
อืม
ครับ
เหนื่อยมากลูกผู้ชายกับคนแรกเป็นผู้หญิงไงคะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะแบบ spoil เขาวางตรงไหนชีก็นั่งอ่านหนังสือคนนี้แบบ
วิ่งตลอดเวลา
ตลอดเวลาเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอ้ตลอดเวลาเลยนะ ต้องบอกว่าพี่ซินดี้เนี่ยคือคบกับพี่ไบรอนเนี่ยนะครับมา 17 ปีด้วยกันนะครับผม
จ้า ค่ะ ค่ะย่างเข้าค่ะสักพัก
17 แล้วเหรอ
17 ปีแล้วความหวานน้อยลงไหมพี่หลังจากที่มีลูกนะฮะ
น้อยลงมันก็เปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งอะจากกิจกรรมที่เราเคยไปเดทกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็แบบทำร่วมกับครอบครัวอย่างเงี้ยก็
ครับผม
อือหือ
จะหนักแน่นกว่าเดิมแต่ว่าคนละแบบแต่ก็ยังรักกันอยู่ยังสู้
อืม
ยัง
ผมเจอตั้งแต่เขาเพิ่งตั้งท้อง
สนุกดี
ครับ
แล้วก็มีลูก คือเขาคบกันนานมากนะ
อ่า
คบกันเป็นชาติเลยได้ไหมถ้าจำไม่ผิด
ไม่จะบอกว่าของรายการ WOODY จะมาเป็นแบบระยะระยะมาอัปเดตเลยคือก่อนแต่งงาน
เออ อ่า
คนแรกเลล่าก็ออกมาตอนนี้ก็มาคนที่สองแล้วพอแล้วนะ
เออ เออ มา
มา
พอแล้วใช่ไหมไป
หมายความว่าลูกพอแล้วนะ
หาลุงแจ็คไปหาลุงแจ็คหน่อยหา
ไปหาลูกแจ็ค
มาหาพ่อลูกมามาหาพ่อมา
ลุงแจ็ค เร็ว
ฮึบ
ฮัลโหล
bye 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 ก่อน
บอกมือครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
เอเดนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไอ้จุ๊บ
เออ
เปรี้ยวเปรี้ยว
จุ๊บจุ๊บ
ว่ายจุ๊บค่ะ
งงละ
อ๋อ
สั่งสองอย่างเด็กครับนี้เมื่อกี้นี้เปรี้ยวกับจุ๊บ
เปรี้ยวจุ๊บตุ่ม
งงเลย
ฮัลโหล
ได้ข่าวว่าตอนที่น้องประมาณ 10 เดือนก็มีการไปเดินแบบเลยเรียกเสียงกรี๊ดได้มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็จะแบบเป็นครั้งแรกตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะชอบอะไรหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเจอเสียงคนแล้วก็เจอแสงไฟแฟลชยิ่งแบบชอบแล้วเนี่ยดึงมือกลับไม่ยอมค่ะบอกว่าแม่ผมยังไม่หันมาโพสข้างนี้เลยเดี๋ยวฝั่งนี้เขาน้อยใจเราก็โอเค
โอ้โห ไม่ยอม โอ๊ย ตายแล้วน่ารักอ่ะแล้วชอบเต้นด้วยใช่ไหมคะ
มาค่ะ
หอมก่อน
เอาอย่างนี้เดี๋ยว
อ่ะแจ็ค
Aiden, you wanna dance?
แจ็ค
ให้ไปหาแม่ก่อน
ขอเสียงเพลง
Aiden, you wanna dance?
Come on Aiden
ขอเสียงเพลง หน่อย
Do you wanna dance, Aiden? Ready?
Hey you
Okay, turn around.
หันหน้า
face
มาเสียงเพลงมาเลยค่ะ
ไปนู้นหันหน้าไปนู้น
the camera Hayden.
เสียงเพลงมาดูสิจะเต้นหรือเปล่า
Face
เออ
Come on, Aiden.
เอ้ย
อ่า
มองกล้องดูมองดู
แจ็คไปเรียกเขา
ไปดิไปดิ
เออ เอ้ Hayden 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 นี่
ส่งจุ๊บก่อนส่งจุ๊บก่อน
อ้าวทำไมอ่ะ งงง
มันเยอะ
อ้าวอ่ะเอออย่างนี่
มีโยกด้วยโยก
โอ้โห
เก่งเก่งมาก
อันนี้เนาะธรรมดาจะไอ้นี่กว่านี้แต่ว่าโอเค
อาจจะยังเช้าไปหรือเปล่าอาจจะยังเช้าไปหรือเปล่า
อาจจะยังงงว่าคนเยอะให้ผมทำอะไร
นี่ถามซินดี้หน่อยดีกว่าว่าผมเชื่อว่าพ่อแม่ที่ดูอยู่ที่มีลูกเนี่ยเขาอยากเห็นการพัฒนาการของลูก
ค่ะ ค่ะ
ที่เร็วขนาดนี้คุณมีวิธีเลี้ยงยังไง
ก็ปล่อยเนี่ยค่ะก็คือตามที่เขาชอบตามธรรมชาติของเขาอะค่ะ
ครับ
แล้วพี่สาวล่ะคะ
ค่ะ
คนโต
ก็ 4 ขวบค่ะตอน
เลยล่ะ
จะคนโตกลัวคนไหมหรือว่าก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
นี้ จะอายกว่าเลล่าจะอายกว่าเอเดนนิดนึงอะค่ะใช่
อืมค่ะ
ค่ะ
โอ้โหโตขึ้นไปเนี่ยคงแบบมีสาวๆมาจีบเยอะแน่เลย
โอ้
เนาะดูแบบว่า
หล่อด้วย ตา
นะ
ไม่กลัวคนเลยอ่ะ
สีฟ้าด้วยอ่ะ
นะฮะ
ค่ะอ่ะมาพูดถึงธุรกิจมาม่าซีเครตบ้างดีกว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับ
เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรอะคะ
ก็เป็นครีมบำรุงผิวสำหรับคุณผู้หญิงแต่ก็เน้นกลุ่มคุณแม่โดยเฉพาะค่ะก็
เอาอยากเต้นอยากเต้น
ค่ะ
ซินดี้ก็เหมือนแบบผ่านการท้องมาแล้ว2
มาพี่วูดดี้แล้ว
ครั้งแล้วก็เหมือนต้องการที่จะเอาประสบการณ์แล้วก็ความชอบบวกกับที่เราเคยลองหลายๆอย่างแล้วมาทำเป็นธุรกิจของตัวเองก็เป็นผลิตภัณฑ์
อือหือ
Mama Secret อะค่ะก็เป็น
แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากซื้อนี่สามารถซื้อได้ที่ไหนอะคะ
ก็ตาม Facebook Instagram ของบริษัทนะคะมีเบอร์โทรแล้วก็ถ้าเกิดมีเป็นหน้าร้านนะคะก็จะมีร้าน Momori สาขากลุ่มธนาคารกรุงเทพ Exchange Tower มี Paula and Baby ทรงทองหล่อ Crystal Park K Village ก็มีร้านนะคะ
อืม ค่ะ
โอ้โหนะครับเอาล่ะต้องขอบอกนิดนึงว่าผลิตภัณฑ์ที่ว่าเนี่ยนะมีวางจำหน่ายมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมซินดี้
ก็ประมาณ6 เดือนนะคะซินดี้เพิ่งจะเริ่มทำ
6เดือนด้วยกันแล้ว อย่าลืม
อืม
ใช่ค่ะ
IG ด้วยกัน mama_secret ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นครีมบำรุงผิวก็คือโลชั่น
ของซินดี้สริญญา
มี oil spray แล้วก็มี intensive cream ป้องกันท้องลาย แต่ไม่ท้องก็ใช้ได้
เป็นสิ่งจำเป็นมากเลย
ฮะ
ค่ะ
นะคะ
ท้องลาย
หลาย
สำหรับ
นี่จะใช้
แบบ
ใช่
ผู้หญิง
ท้องลายได้
ใช้ได้
ด้วยกัน
ท้อง
เออลองไหมคะ จริง ๆ แล้ว
ผมท้องแตกได้ไหมครับ
<laughs> อันนี้คงรักษาไม่ได้แล้วมั้งแจ็ค
นี่ต้องเช้า
อ้าวเจ๊แจกของ
เอาอย่างนี้
นี้ก่อน
เช้าๆแบบนี้นะฮะเรามีของมาแจกแบบจัดหนักในรายการของเราอีกแล้วนะฮะโดยตอบคำถามแค่ผลิตภัณฑ์มาม่าซีเครตของคุณซินดี้ตอนนี้มีขายกี่ตัว
เดี๋ยว
อ่า
พิมพ์ทีนะฮะเว้นวรรคตามมาด้วยคำตอบส่งมาที่4ตอง1997คนที่ตอบถูกและเร็ว3คนแรกโอเค โอเคโอเค3คนแรกนะฮะรับผลิตภัณฑ์นี้ไปเลยทั้งชุดนี้เลยฮะมาม่าซีเครตไปทั้งชุดเลย
ตื่นมาคุย